สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพา มาขุดล้อมต้นไม้กันนะคะ วันนี้ เราจะมาขุดต้นจันผา เอาไปปลูก เราก็เลย จะต้องมาล้อมก่อน อันเนี้ย เราก็เริ่มขุดเนี่ย เริ่มขุดรอบๆต้น ห่างประมาณ เนี่ยประมาณคืบกว่าๆนะคะ จากต้นความห่างเนี่ยแล้วก็ขุดลงไป เนี่ยเพิ่งจะมาขุดได้ สักครึ่งชั่วโมงเนี่ย ครึ่งชั่วโมงขุดได้เยอะละ
อันตัดตัดเลยเอาพันธุ์มันนี่แหละ
อ่ะตอนเนี้ย เราก็ขุดลงไปได้ลึกแล้วนะคะ นี่ขุดได้ลึกประมาณสัก ห้าสิบเซนก็อยู่ประมาณเข่าอะค่ะ เข่าลองเดินมานี่หน่อยดิ ลองวัดเข่าลองวัดหน่อยดิ
เข้าเขานั่นแหละ
เออลองลองมาลองมาลองมาดิลองมาดิ
เกือบเข้า
เนี่ยตอนเนี้ยเมื่อเราขุด ความลึกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มขุดเซาะเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมีรอยเริ่มเริ่มเซาะตรงข้างล่างเข้าไปแล้วนะคะ เริ่มขุดเซาะ ใช้ชะแลงขุดง่าย เนี่ยขุดไปตาม ตอนนี้เราก็ขุดเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือตอน ล้อม ตอนเอา มาพันล้อมรากเอาไว้ เนี่ย จะใช้กระสอบหรือสแลนก็ได้นะคะ แล้วแต่
เมื่อทำการขุดล้อมต้นไม้ ทุกครั้งเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ เชือก แล้วเข็ม ที่เป็นเข็มใหญ่ๆอ่ะสำหรับเย็บกระสอบสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรา ล้อมต้นไม้แล้วเราจะต้องพัน เราจะต้อง ใช้ เนี่ย ใช้เชือก เย็บ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ดินหลุดออกมา เรา ตอนนี้เราก็จะ เย็บล้อมไปทีละด้านนะคะ ต้นจันผาที่เรามาขุดล้อมในวันนี้ เป็นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว ก็เลยขุดได้ง่ายขึ้น เขาจะมีรากแต่อยู่ไม่ลึกแล้วก็ อยู่ตื้นๆนะคะ เราก็เลยขุดได้ง่าย ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีรากลึกก็จะต้องขุดลึกลงไปกว่านี้ แล้วก็ขุดให้พอสมควร แล้วก็ใช้การตัดรากข้างล่างได้ ตอนนี้เราก็เริ่มเย็บล้อมให้เรียบร้อย ค่อยๆเย็บค่ะ เพราะว่าจะต้องพันตรงไหนที่เป็นดินโผล่มาก็เย็บพันหุ้มให้หมดนะคะ เวลาขนย้ายก็จะได้ขนย้ายได้ง่ายๆ นี่เราก็เย็บล้อมใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ต้นนี้เราก็ขุดล้อมและก็ห่อรากเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ยกกลับไปปลูก
เดี๋ยวตอนที่ยกกลับเราจะใช้วิธีหามหัวท้าย แล้วตรงกลางก็ใช้เป็นเชือกผ้ามัดค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ